เอารู้มึงไปแล้วเนี่ยไปแล้วไปรับปะเนี่ยเอาเพื่อน โอเครู้ไปแล้วไปรับ
ผมเห็นพี่เปามาอยู่เมื่อเช้าอ่ะพี่มาไหมอ่ะ พี่เปา
ไอ้สปอยมา test คอมมั้งครับ น่าจะมา test สเปค
อ๋อ
ติดสาวหรือเปล่าพี่เปาอ่ะ
นับจากวันนี้ขอให้ทุกคน โชคดีแล้วกัน แล้วก็ อยากให้ทุกคน คิด ทำ และอยู่ เหมือนเดิมในจันทร์อังคาร อุปสรรคอะไรเข้ามาก็ ขอให้มันผ่านไปได้เร็วแล้วกัน แล้วสุดท้ายนี้ที่กูจะบอกก็คือ ขอให้ทุกคนโชคดีในวันที่ไม่มีลุง มานำ ช่วงนี้
แล้วสรุปมึงจะออกหรือจะอยู่
ผมอยู่ครับพี่
ไม่ใช่มึง
ใช่มึงอะดิเฮีย
อืม มันจะเป็นจันทร์อังคารที่ไม่มีลุงแล้วก็ ไม่มีกู ด้วย แต่กูจะเรียกมันว่า มันคือตอนพิเศษแล้วกัน จันทร์อังคารตอนพิเศษโดยที่ไม่มีลุงนำ แต่มีกูอยู่ในนั้นพร้อมพวกมึง ส่วนเรื่อง อื่นๆหรือว่าเรื่องในแก๊งอะไรต่างๆก็ยังคงเหมือนเดิม ไม่มี detail เพิ่มเข้ามา
แป๊บนึงนะกูขอถามหน่อยกูงงสรุปมึงออกหรือมึงอยู่ตอนเนี้ย นะ JAK
ถ้ากูไปแล้วน้องจะอยู่ไงอะเพื่อน
อ๋อโอเคกูเข้าใจกู
ก็แค่นั้นแหละไอ้สัตว์
อืม
โอเค
เข้าใจแล้ว
แล้วลุ้นเลย
ไอ้เหี้ยกูงงไปงงมา
คอ ตกไปสองรอบ
เออ
นี่สิมันถึงจะเป็น JK เหมือนเดิมนั่นแหละ
อยู่นะพี่
ไม่ใช่มึง <laughs> จุก
ออกไป
พี่ตี
ไม่ใช่มึงไอ้
ซะมึงอะ
พี่ตีผมฝากด้วยพี่
สัตว์ไม่ใช่มึง
อืม สิ่งแรกที่ควรจะทำก็คือ คัดคนออก ที่ไม่อยากอยู่แล้วออก ต่อไปก็คือการขึ้นวอลแล้วก็อาวุธพื้นฐาน
เออวอเนี่ย ต้องมี
แต่กูบอกก่อนนะ ถ้าจันทร์อังคารยังกลับไปอยู่จุดเดิม ไม่มาเหมือนเดิม กูไม่อยู่กูออกเลยทันที ไม่มีข้อแม้ กูไปแน่นอน อันนี้กูการันตีเลยว่ากูไปแน่นอน
โอเค
แล้วก็ ใครเช็คเรื่องคนก็เอาคนออกเลย แล้วเดี๋ยว พอขึ้นอาวุธอะไรเสร็จก็เช่ารถ แล้วเดี๋ยวเราพาตัวพวกเราทั้งหมดตรงนี้เนี่ย ไปอยู่ในจุดที่ดีที่สุดที่พวกเราสามารถทำได้แล้วกัน
รับทราบครับ ลุย
อาวุธก็ เดี๋ยวใครไม่มีก็เดี๋ยวกูจะฝากของไว้ของในตัวกูน่าจะช่วยได้อยู่ ช่วยได้จนติดเลย แล้วก็พวกวอลพวกอะไรเงี้ย ก็น่าจะต้องหาของเกาะเพิ่ม
พี่เปา
ภายในวันที่10ต้องมีวอลของมีอยู่แล้วของล้นอยู่แล้ว ไม่สิเอาแค่2วันพอวันนี้กับพรุ่งนี้ ต้องตีวอลครบทุกคนละคนที่ยังอยู่ แล้วก็อาวุธต้องขึ้นให้หมดละ ของถ้า คิดว่าช่วยเหลือกันได้ก็อยากให้ช่วยเหลือกันนะ เรื่องของไม่ แต่ถ้าไม่ได้ไม่เป็นไร เกรดเนี่ยสำคัญสุดใช่ไหม
ต้องมีถึง150,000ใช่
ทำเกาะอะไรอย่างเงี้ย
ตอนนี้ใครไม่มีเกรดเยอะไหม
พูดดีเนิร์ดพูดดีเนิร์ด
ผมดาวินพี่ผมขาด40,000ครบ150,000
20,000เหมือนกันครับ
40,000เหมือนกัน
เนื้อมึงไม่ต้องยกหรอกเดี๋ยวกูช่วยเองของมึงอ่ะ
โอเคครับ
แสดงว่าขาดไม่เยอะใช่ไหม
ไม่เยอะไม่เยอะละ
150,000ขึ้นทุกคนแล้วเนาะที่คนไม่ได้พูดไม่ได้มา
ผมเรือไปแรกครับพี่แต่ว่าครบทุกอย่างแล้วครับพี่
ก็เคลียร์ตัวเองก่อนวันที่10แล้ววันที่10เรามาเจอกัน ไอ้เรื่องของเดี๋ยวกูจะฝากไว้กับส่วนกลางใครสักคนหนึ่งต้องรับหน้าที่นี้ใครที่เข้ามาบ่อย
มาติน
ช่วงนี้ก็บ่อยอยู่นะหลายคน
มาตินก็ได้
แล้วก็ ต้องถาม ก่อนว่า รถกับบ้านเลือกอะไร
เรื่องรถไม่อยากมีบ้าน
รถ
งั้นเราต้อง ส่งกองกลาง เหมือนทุกรอบที่เราทำอะ บ้านไม่เอาใช่ไหม
บ้านอะเอาได้แต่คิดว่าถ้าเรามีบ้านอะแก๊งพวกเทียร์ระดับล่างๆอะไม่ได้หรอกกับเราหรอกพูดเลย นู่นอะถ้ามีบ้านเมื่อไหร่นู่นอะเราก็ตีได้แค่ไลเกอร์โคอี อะไรทำนองเนี้ยซึ่ง ไหวเหรอ เราควรจะค่อยๆไต่ขึ้นไปอะ ถ้าเราไม่มีบ้านอ่ะมันเล่นกับเราอยู่แล้วทุกแก๊งอ่ะพูดเลย
ถ้าเราไม่มีบ้านเราจะชิงพวกเจ็ดเทพได้หรือเปล่า
ไม่ได้
อันนี้
ไม่ได้ครับ
ไม่ได้
แต่เราไต่ขึ้นไปได้แต่เราไต่ขึ้นไปได้
ใช่
อ๋อโอเคครับ
อืม งั้นก็ ตัดบ้านออกก่อน แล้วก็ ไปทำ วอลกับอาวุธ แล้วก็เกาะ สามอย่าง อันนี้คือเข้าใจตรงกันไหม
ใจเข้าใจ
เข้าใจ
ครับเข้าใจครับ
โอเค อาวุธมันมีไม่ถึง10 คนแล้วมั้งใช่ไหมที่ไม่มีอ่ะ
น้อย
มีหมดแล้วครับพี่แค่ยังไม่สุด แบบว่า
น่าจะขาด
ยังไม่บวกห้าอะไรเงี้ย
วอลกันครับ
ทำได้ไหมวอล3 วันเนี่ยคิดว่า
ได้ดิ
2 วัน3 วัน
ปัญหาตอนนี้หลักๆคือของเกาะที่แบบมันไม่ค่อยมีคนขายมากกว่าครับ
ถ้าไม่มีคนขายแล้วทำไมเราไม่ขึ้น
เดี๋ยวต้องขึ้นเองใช่ครับ
ทำไมเราไม่ขึ้นนะ แล้วก็เรื่องหนี้ก็ไม่ต้องกู้แล้วนะพอแล้วนะไม่เอาละ ไม่ต้องการให้ไปกู้ใครเพิ่มแล้ว เราต้องตั้งตัวกันเองละ ตอนแรกก็จะช่วยแหละแต่พอรู้เรื่องว่ามีเอาไปเล่นพนันอะไรกันก็ไม่อยากช่วยละ
ไอ้เหี้ยโชคเลยคนแรกเห็นมันอยู่แต่บ่อนในสัตว์
ไอ้เหี้ยนั่นชวนกูเข้าบาร์ค่าทุกวัน
ชวนตอนไหน
จุกจุกจุกอย่าซ้ำอย่าซ้ำอย่าซ้ำ
ใครขึ้นเกาะเป็นบ้าง ก็เป็นกันเยอะนี่
มันใช้เยอะครับพี่จำนวนคนขึ้นมันไม่พอกับปริมาณที่ขาดในแก๊ง
แล้วถ้าสมมติถ้าเราลุมมันวันหนึ่ง มาลุมกันขึ้นเกาะเนี่ย2
ก็ต้องให้คนที่ไม่เป็นก็ต้องให้ลองด้วยอ่ะพี่ทางนั้น
วันเนี่ย
ตายมา3 ล้านกว่ารอบอ่ะมึง
ไม่
จำไม่ได้นะตอนที่กูพาขึ้นอ่ะ
มาตินเราไม่เอาไม่ชัวร์ดิเราเอาชัวร์ดิ ช่วงเนี้ยคือเราต้องใช้ของเราจะไปนั่งฝึกไม่ได้นะ
เวลาขึ้นมันต้องใจเย็นครับพี่
ใช่ใช่
มันก็เอาตรงๆมันไม่ได้ยากเลยครับมันแค่ใจเย็นอย่างเดียว
พี่
รอบนี้ง่ายนะพี่ขึ้นเกาะ
ต้องใจเย็นอย่างเดียวเลยครับ
ให้รู้วิธีการครับ
มัน เป็นจุดที่ถ้ากระโดด ตรง mark มันก็คือรอดแล้วอะ อย่างน้อยแบบลองเปิดใจไปเอาของฟรีขึ้นดูก็ได้
ได้2 ล้านมั้ง
ของก่อนถ้าคือวอนี่คือแบบเราไม่มีกันเลยใช่ปะมีแค่คนที่ไม่ได้รีตัวถูกไหม
ใช่ส่วนใหญ่จะอย่างนั้น
ใช่
คนมันใช้คนละกี่ล้านวะ2 ล้านเลย
ได้
อันนั้นคือเลขตายตัวคือ100 ที
ประมาณ2 ล้าน 1 2 ล้าน 2อะตายตัว
ครบ100 ทีใช่ไหม
แต่ถ้าเกิดว่าของเกาะราคาขึ้นก็มากกว่านั้น เพราะตอนกูคิดมันคิดตอน 35,000
มีญาติมีอะไรปะแบบให้ช่วยขึ้นเกาะอะไรเงี้ยมีคนรู้จักไหม
ใครญาติเยอะ
ญาติตายหมดแล้วครับ
ญาติ
ไอโชคไอโชคไอโชคมีเยอะจำได้ ลูกหลานเหลนบึ้มอ่ะ
พี่โชค
ไม่เปิดโหมดซับทำไมอ่ะปะเนี่ย
เฮ้ยแต่กูขอพูดอะไรเรื่องนึงแล้วกันทุกคน ถ้าแตงคายกลับไปยิ่งใหญ่เหมือนเดิมกูขอออก ถือว่าเป็นอันรู้กันนะเพื่อน
เหมือนเดิมคือจุดสูงสุดเหมือนที่เราเคยอยู่ใช่ไหมครับ
ๆประมาณนั้นนั่นแหละถ้าวันนั้นมาถึงกูออก กูตัดสินใจมาพักใหญ่ๆละตามนั้นนะ
โยนเกมไม่ให้เซิร์ฟออก
ไม่ มันก็ยังเป็นเพื่อนกันอะไรกันได้อยู่เหมือนเดิม แต่แค่อยากลองไปมีชีวิตแบบใหม่บ้าง โอเคถือว่ารู้กัน รับรู้ ขอบใจมากทุกคน ไปเดินไปตีวุฒิดีกว่า ไม่มีอะไรแล้วมาเพื่อน
เสียงตอบ ไม่มี
ไม่มีอยากให้ออก
เม็ดน้องเม็ด
ไปเร็วไป
เบิกให้พี่หน่อยดิ
ตีวุฒิไปเร็ว
นี่ไงชดีไปหัดขึ้นเกาะป่ะล่ะชดี
ไม่ผมขึ้นอยู่แล้วของเกาะผมมีเป็นร้อยเป็นพันชุดให้น้องหมดแล้วผมขึ้นเองนั่นแหละไม่เคยซื้อ ง่ายตายมันขึ้นไม่ได้ไงวะ
ใช่
โอ้ยขึ้นเกาะไม่เป็นอ่ะ
ไปหมดนี่เลยป่ะป่ะป่ะ
เวอร์จัด
บางใจเย็นก่อนไปบาง
คำตอบแม่งเปลี่ยนจนงงไปหมด
เดี๋ยวก็ลุ้ม
แรกๆก็พอรู้
ไป
สู้ๆทุกคนสู้
ไปขึ้นไปเป็นดูคลิปอาเธอร์
airdrop พี่ airdrop airdrop 5 ทุ่มพี่ airdrop 5 ทุ่มพี่
สู้สู้
จริงอาเธอร์มีสอนคลิปขึ้นเกาะ
กระโดดถลายนะ
สวัสดีครับสวัสดีครับพี่ทุกคนสวัสดีครับ
Airdrop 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 อีก20 นาที airdrop
รอยดับ
เบเทอร์ได้เวลาเกิดพี่แล้วเว้ย
กูมาอย่างนี้ได้เหรอ
จะไปยืนโดเดคนเดียวทำไม
ของเกาะก็ ช่วยกันทำแล้วกัน วอมึงต้องมีอ่ะ แต่ว่าต้องไม่กู้อ่ะ ของมันมีอยู่แล้วอ่ะ
แค่มีเนื้อให้พี่มั้งวะจะตายละ
อันนี้มานั่งก่อนมานั่งนี่ก่อนดิพี่ติมานั่งดิ
ฮะ เลขอะไรนะ
879 879
นั่งก่อน
จะจัดการปัญหาเฮี้ยได้ยังไงดีวะ เนี่ย
พี่แป๊บอยู่ไหนอ่ะ
พี่อยู่นี่
พี่ส่งรายชื่อหน่อยดิ
ชื่ออะไร
ต่อคนที่อยู่ตอนเนี้ย
โอเค
ไม่เอาคนออกนะ
ได้เดี๋ยวพี่ส่งให้
พี่ส่งในดักแชทหน่อยดิแบบว่า เอาแค่ อาวุธอะไรแล้วแล้วก็เกรดเท่าไหร่แล้ว วอมีหรือยังเอาแค่เนี้ยส่งไหนเอาคนละบรรทัดพอนะ ในดักแชท
เออใครต้องขึ้นไม้ปะมาเอาของตีบวกไปก่อนเลยอยู่ในตัวกูเนี่ย
เอาอยู่ใน
คนอื่นอะคนอื่นคนในแก๊งอะ
ส่วนมากมันมีหมดหรือมั้งพี่อาวุธ
ห้านะ
อาวุธคนละชิ้นอะ แต่ว่า ชิ้นที่สองมันน่าจะยังไม่ค่อยขึ้นกันมั้งส่วนมากน่าจะขึ้นวอลก่อน ก็มีนี่ไงไอเนี่ย ชักกี้อ่ะบวกค้อนยังไม่ติดเลย
ผมด้วยนะพี่
ส่วนไอเนิร์กพี่เซิร์ชช่วย
ได้
พี่ส่งให้ไปทั้งหมดก่อนแล้วเดี๋ยวพี่พิมพ์รายละเอียดไป
โอเค
มึงคำนวณเลยว่ามึงยังต้องใช้เกรด B กี่ใบ B บวกอะใครที่เกรดไม่ถึงอะ โหเยอะอยู่นั้นเนี่ยใช่ไหม หรือว่าไม่เยอะวะ
B บวก
ขาดคนละประมาณ3-4 หมื่นครับพี่ต้องให้คำนวณ
ของพี่พิงค์ขาด
B บวกมันใบละเท่าไหร่นะ
พี่พิงค์
B บวก
ขาด40,000
B บวก50ใบอะมันจะอยู่ที่หมื่นเกรดหมื่นแต้ม
B บวกผมขาด200ใบ
ไปเจอกูหน้าแลกเกรดดีป่ะพี่ตีไปพี่ เดี๋ยวไปดิ
กูไปตีวอลนะกูไปตีวอลนะ
ไปตีวอลไปแยกย้ายมึงแยกย้ายกันทำวอลดิแล้วมึงก็ active ตัวเองหน่อยดิไอสัตว์
นะครับ ติมพี่ไปส่งให้ไปดูนะจอพี่ค้างแป๊บนึง